อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ สำหรับวันนี้เนาะ ก็อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้ก็ใกล้คริสต์มาสแล้วด้วยเนาะ ก็ขอให้มีความสุขกันทุกๆท่านเลยเนาะ ตลอดปีนี้แล้วก็ปีหน้านะ ก็มีความสุขกันทุกคนสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ มาค่ะวันนี้น้องปามีอีกหนึ่งรุ่นที่จะมารีวิวแต่ว่าเป็นรีวิวที่แบบว่าไม่แกะอะไรเลยนะคะ ไม่ได้แกะอะไรเลยค่ะ เป็นอยู่ในซองซีล ซองซีลเขาสวย ปาอยากให้เอาไปแกะลุ้นเลขกันเอาเองนะคะ สำหรับรุ่นนี้เป็นรายการตะกรุดหนังประกำช้าง หนังประกำช้างนี่ถือว่าเป็นของทนสิทธิ์เนาะ ของที่มีฤทธิ์ในตัวนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นกันภัยปราบไพรีนะคะ หลวงปู่อิ่มที่วัดทุ่งนาใหม่เนาะ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ รุ่นนี้มีสองรายการนะคะ ก็คือเป็นพันเชือกมงคลลายธงชาตินี้เลย ซองสีน้ำเงินสดใสนี้สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็อีกรายการหนึ่งเนี่ยเป็นพันได้สายสิญจน์เสก เป็นซองสีขาวๆเนาะ น้องปลาเหลือเพียงเท่านี้หมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะคะ รีบๆกันหน่อยเลย ของแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ สำหรับรุ่นนี้ พุทธคุณเนี่ยอย่างที่บอกค่ะ ของประกำช้างเนาะนี่เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งเป็นพันเชือกมงคลลายธงชาติแบบนี้เลย ด้านหน้าคลิปเนี่ยจะมีน้องปลาลงภาพเป็นสไลด์ไว้ให้เนาะทั้งสองรายการเลย สวยงามนะคะ เป็นลายธงชาตินะคะ เป็นหนังประกำช้าง พุทธคุณของประกำช้างนี่เยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะป้องกันคุณไสยได้ ลมเพลมพัดได้นะคะ เข้าปงเข้าป่า หรือว่าจะอ่าโอ้โห ถือว่าเป็นของมงคลน่ะ เป็นของมงคลอาถรรพ์นะคะ ก็ใครมีไว้ครอบครองก็จะมีทั้งโชคลาภ มีเสน่ห์เมตตา ปกปักรักษาคุ้มครองคุ้มภัยได้นะคะ มีโชคลาภ มีเสน่หาเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมในสายของหลวงปู่นะคะ แล้วก็นี่รายการที่สองนะคะ เป็น อะไรอะเป็นด้ายสายสิญจน์เนาะพันด้ายสายสิญจน์เสกนะคะ ก็ถือว่าอย่างที่บอกเลยค่ะ เป็นเป็นของที่เอาไว้ติดตัวเนาะทำมาค้าขึ้นค่ะ มีแต่มีแต่สิ่งที่ดีๆ มีความที่แบบว่าค้ำคูณเราได้ด้วย กันภัยปราบภัยรีได้นะคะ อย่างที่บอก กันคุณกันใสกันของกันสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ได้หมด ถือว่าเป็นเครื่องรางอีกหนึ่งเครื่องรางที่เป็นมงคลอาถรรพ์เลย เพราะว่า เขามีฤทธิ์ในตัวเนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะคะ ก็ถ้าเกิดชอบทักทายกันมาได้ มีแค่นี้หมดแล้วหมดเลยค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ